สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาวยูทูบครับผม จะเจอกันอีกเช่นเคยครับกับช่องชาติชาย พาลุยครับผมวันนี้ กับทีมงานป๋าเบิ่มเรานะครับ เมื่อวานฝนตกครับพี่น้อง ตกแรงด้วยครับผม เขียดออกเลยครับผมได้อึ่งได้อึ่งได้เขียดได้กบกันหลายเนาะ กำลังจะลงมือทำงานนะครับผมแต่ว่าดูดูว่าจะกินได้ไหมเนาะ บ่อลื่นนะครับผม ดูกำลังแข่งทางเนาะ เละเลยพี่น้องในทางเนาะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวค่อยดูครับผมเพื่ออาจจะเป็นได้ไหมเนาะ เดี๋ยวนี้เรากำลังจะใส่ครับ